อุ๊ยกล้องมาจากไหนอะตกใจหมดเลยค่ะ
โทษนะครับ คุณใช้จักรยานอะไรอยู่ครับ
ดิฉันใช้จักรยานตราแขผลิตโดยบริษัทหลีเกี่ยวหัวจำกัดค่ะ
มันดียังไงครับ มันดียังไง
อยากรู้ใช่ไหมคะมันดียังไงดิฉันจะพาไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ
จักรยานตราแข่ของเราดียังไง รูปร่างสัดส่วนของรถดูดีหมดเลยแม้กระทั่งล้อออกจะดูดีและสวยงามเบาะรูปร่างช่วงท้ายมั่นคง คุณลองดูสิออกจะแข็งแรงและมั่นคงมากเลยอ่ะ แข็งแรงมากเลยเห็นปะหากคุณโทรมาภายในหนึ่งนาทีนี้ คุณจะได้สินค้าสำนักคุณคือพริตตี้กลับไปนอนหนึ่งทีค่ะ แถมยังได้ส่วนลดจักรยานในราคาจาก สองหมื่น บาทเหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรามาทดสอบความเร็วจักรยานกันเถอะว่ามันเร็วและแรงแค่ไหน ยอดยอดมาก
คนหายไปไหนอะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีอีกครั้งค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิง พันตำรวจโท สำเริง เตชะรัตนพัฒนกิจกุล ณ หนองแขมค่ะ เป็นใครเหรอคะ <laughs> เดียนเหรอคะ เดียนก็เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทหลีเกี่ยวหวด ในเครืออีหลอกทองกรุ๊ปค่ะ <laughs> วันนี้มาทำอะไรเหรอคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ไตรมาสสองไตรมาสที่ผ่านมาประจำปีนี้นะคะ ก็กำไรเป็นกอบเป็นกำนะคะ ไตรมาสที่สามในปีนี้ก็อยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่น่ารักนะคะ ที่มีอุปการะคุณมาซื้อสินค้าตราแขของเรานะคะ CSR ของเราเหรอคะ CSR ของบริษัทเราในไตรมาสที่สามนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนอื่นต้องชี้แจงนิดนึง CSR คืออะไร รู้ไหมคะ ไม่รู้ CSR นะคะ ย่อมาจาก Cooperating Social Responsibility ก็คือเป็นการปันสิ่งดีๆ มอบสิ่งดีๆ คืนสู่สังคมนั่นเองนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ไตรมาสที่สามนี้นะคะ เรามี CSR ด้วยกันสามโครงการค่ะ รับรองว่าเจ๋งแล้วก็แปะเวอร์ <laughs> โครงการแรกเหรอคะ โครงการแรกนะคะ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเรานะคะ ตาแขเนี่ยนะคะ เราจะจัดการแรลลี่รักโลกกันค่ะ ก็จะเป็นการปั่นจักรยานนะคะ รักโลกตั้งแต่เหนือจดใต้ ตั้งแต่เชียงใหม่ยันภูเก็ตกันเลยค่ะ <laughs> น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ โครงการที่สองค่ะ โครงการที่สองของเรา ปลูกป่าค่ะ ปลูกป่าตามรอยเท้าพ่อ และโครงการสุดท้ายนะคะ โครงการนี้ก็ถือเป็นโครงการที่ดีเช่นกันค่ะ ชื่อโครงการว่าแบ่งปันน้ำใจค่ะ ต้านภัยโลกร้อน แบบมันร้อนมากอะใครบอกลำปางหนาวมาก ลำปางร้อนมาก เราจะไปจัดโครงการกันที่จังหวัดลำปางนะคะสำหรับโครงการนี้ โครงการแต่ละโครงการนั้นจะสนุกสนานแค่ไหน แล้วก็ลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ จะได้เขาเรียกว่าอะไรอะ จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับไปแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยเนาะ <laughs> ดีใจค่ะ เจอกันค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ เรียบร้อย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันสำลอก เตชะรัตนพัฒนกิจกุลณหนองแขมค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของคุณพี่สำเริงนะคะ อย่างที่บอกนะคะ CSR ของโครงการเรานะคะ ของบริษัทเราในไตรมาสที่สามนี้นะคะ มีด้วยกันสามโครงการ เริ่มกันเลยที่โครงการแรกโครงการนี้ค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการแรลลี่รักโลกเย้ วันนี้นะคะสำลอกไม่ได้มากับใครที่ไหนเลยค่ะ เป็นพริตตี้สาวสวยของจักรยานตาแขของเราคนเดิมนั่นแหละค่ะ เราก็จะไปทำการปั่นจักรยานลดโลกร้อนกัน
คุณสำล้อขับดีหน่อยสิคะ
โอ้ยได้ค่ะ เราจะปั่นจักรยานกันตั้งแต่เหนือจดใต้ กรุงเทพยันเชียงใหม่ เอ๊ะเชียงใหม่ ยันภูเก็ต เอ๊ะหรือว่าจะเชียงใหม่ ยันสุไหงโกลก เราก็ไปทุกที่ค่ะ การปั่นจักรยานเนี่ยนะคะ นอกจากจะช่วยลดโลกร้อนแล้วเนี่ยยังทำให้ร่างกายเราเป็นไงคะแข็งแรง
แข็งแรง
ท่านผู้ชมอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าภาพบรรยากาศในวันนั้นจะสนุกสนานแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วปั่นจักรยานไปด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันพบกับปูลมฟ้าอากาศค่ะ <laughs> วันนี้รู้สึกว่าที่นั่งดิฉันแบบจะพิเศษมากเลยอยู่แยกห้าแยกลาดพร้าวแบบโหรถสัญจรไปมาเห็นไหมท่านผู้ชมโหที่นั่งแบบสบายมากแบบรู้สึกแบบโอ้ เสียวมากเลยจริงๆอ่ะโอ้เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเรามาเป็นเออพยากรณ์อากาศเลยดีกว่าวันนี้เอออากาศภาคกลางก็อากาศแบบกำลังเย็นสบายสบายแบบยี่สิบองศาแบบเหมาะกับการเสียตัวมากเลยอ่ะต้องรีบกลับแล้วถ่ายถ่ายแบบรายการเสร็จต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะแบบ บรรยากาศสบายมากเออส่วนภาคใต้ตอนนี้ก็แบบน้ำท่วมอ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะส่วนภาคอีสานก็แบบว่าแห้งแรงมากแบบว่าโหดินแตกระแหงแบบยี่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ส่วนภาคเหนือก็ตอนนี้ก็ขอดู เอส เอ็ม เอส ด้านล่างมันขึ้นว่าลำปางหนาวมากอะท่านผู้ชม ขอจบรายงานเออตอนนี้แบบว่าอยู่ห้าแยกลาดพร้าวแบบเออน้ำจะมาแค่ไหนเราก็ เอาอยู่อ่ะ
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะนะคะก็กลับมาพบกับสำรอกอีกแล้วเป็นตัวแทนคุณพี่สำเริงวันนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะคะเรามาอยู่กันที่ลำปางร้อนมาก เห็นชาวบ้านแล้วก็อเนจอนาถใจค่ะท่านผู้ชม สงสารเหลือเกินค่ะดินนี่แตกระแหงเป็นแนววันนี้นะคะทางบริษัทของเราในเครือหรีเกี่ยวฮวดกรุ๊ปก็มีโครงการดีๆชื่อโครงการว่าปันน้ำใจลดโลกร้อนนะคะเอาค่ะก็มีร่มมาแจกเห็นชาวลำปางร้อนมากก็สงสาร สมเพช <laughs> ก็แจกแจกร่มให้ชาวบ้านกันเลยดีกว่านะคะไป
สงสาร
ชมภาพบรรยากาศความประทับใจพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่และชาวบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
ลำปาง
ลำปางเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนมาก
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะปันร่มนะคะอ้าวผู้ใหญ่หายหายไปไหนผู้ใหญ่อ๋ออยู่นี่
โยเน่
โอเคถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงค่ะแชร์โอเคขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ขอบคุณค่ะเชิญเชิญมอบเลยค่ะเชิญมอบเลยค่ะ
เอาสกอย โอ้ย
ขาหนูสวยจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลย เอาอีแก่ เอามาเอามาเอามาหาลูกเอามา โอเคจบ
โครงการปันรักลดลอดร้อน
เฮ้ ได้ร่มเย็น เอ้ย
คันหูโอ๊ยไม่ใช่ค่ะ อากาศดีจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจสงสัยว่าดิฉันมาทำอะไรที่นี่ ต้องบอกก่อนเลยว่าที่นี่คืออุทยานห้วยขาแข้งนะคะ ไม่ใช่ไอ้นั่งเอาแข้งขามากวายกันเล่นๆที่นี่นะคะ เรามาโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติค่ะ มาทำอะไรนะเหรอคะ ก็ตามที่บริษัทของเรานะคะ ได้แถลงนโยบายไปนะคะ ว่าเราจะทำโครงการปลูกป่าตามรอยเท้าพ่อนะคะ วันนี้เราก็ ถือวาระดีถี ขึ้นไตรมาสใหม่มาปลูกป่ากันที่นี่กันเลยนะคะ วันนี้ <laughs> ต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ หลายๆคนอาจสงสัยนะคะ ว่าดิฉันทำไมหน้าเหมือนคุณสำเริง <laughs> คุณสำเริงที่เป็นประธานกรรมการบริษัทหลีเกียวหัวนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะคนละคนกันค่ะ น้องสาวค่ะ แต่สวยกว่านะ ชื่อสำรองค่ะสำรองนะคะจำไว้ดีนะสำรอง เอาล่ะ วันนี้ก็ดูเวลาแล้วก็จะได้เวลาปลูกป่าแล้วเนาะแดดร่มลมตก เชิญเซเลบกันเลยดีกว่า วันนี้เรามีเซเลบดาราคนดังมาด้วย เป็นดาวค้างฟ้าค่ะ หนังหนังเหนียว ตายยาก ขอเชิญคุณริทดัสกาค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณริท
เออ
เป็นไงบ้างคะ
เออสบายเลยเออดีดีเออ
ดีนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่นะคะ คือคุณริทเดสกานะคะ หรือเป็นชื่อในวงการของเขานะชื่อจริงๆชื่ออะไรคะ
ครับผม ชื่อริซซี่ดัว
คุณริซซี่ดวงนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรียกคุณริทเดสกาจะจะดีกว่า
อ่า จะดีกว่านะครับมาดู
เอ๊ะหรือถ้าสนิทกันถ้าเรียกคุณริซซี่
ริซซี่ก็ได้ริซซี่ก็ได้ครับริซซี่เป็นชื่อ
อ๋อค่ะ ก็
ชื่อเรียกกันเล่นๆครับ
ชื่อจริงเอาเรียกกันเล่นๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากค่ะดีใจมาก
ผมเป็นเกียรติเหมือนกันที่ได้ที่ได้มาเจอตัวจริงๆตัวเป็นๆอย่างนี้ก็คุณ
คุณสำรองค่ะ
สมลอก
ก็ก็ดีใจค่ะ ให้ก่อนเราจะปลูกป่าการให้ให้คุณริซซี่เอ่อฝากผลงานอะไรตอนนี้สักหน่อยดีกว่าค่ะเชิญเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีถ่ายสปอตโฆษณาครับอ่าเกี่ยวกับยาหอมตาเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม
อ๋อ ยาหอมตาดีนี่กินดีมากเลยนะเอาแล้วเราเป็นไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ยาระบายตาบัวแก้วแล้วเหรอคะ
ใช่ ก็ยังก็ยังเป็นอยู่นะครับก็ยังมีสัญญาอยู่ครับตอนนี้แล้วก็
อ๋อฮิตฮอตมากเลยค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ก็มีภาพยนตร์นะครับชื่ออีเต่ามาแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออีแต๋วมาแล้ว บทแบบว่าไม่ใช่ตัวเองเลยใช่ไหมคะอีแต๋วมาแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอ่ะโอ้
ไม่ใช่เลยใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ใช่เลยอ่ะโอ้
เป็นการเออแบบว่าท้าทายความสามารถมากเลยค่ะ
ปรับเป็น acting การแสดงอะครับผม
โอเคค่ะ ก็พร้อมยังคะคุณฤทธิ์
พร้อมแล้วครับผม
ฤทธิ์ซี่พร้อม
พร้อม
ฤทธิ์ซี่พร้อม
พร้อม
พร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะก็วันนี้นะคะสำรอกนะคะก็ได้นำนโยบายจากคุณพี่สำเริงนะคะ ในโครงการปลูกป่าตามรอยเท้าพ่อนะคะ โดยมีเซเลบดาราคนดังคุณริซซี่ดวงนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับคุณริซซี่มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกด้วยนะคะ
ไม่ใช่หนูไม่ชอบลิซซี่เลยเกลียดมาก
ค่ะแล้วก็ แล้วก็นะคะสำหรับ วันนี้นะคะเราจะทำการปลูกป่ากันทั้งหมดกี่ไร่คะคุณริซซี่
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบไร่ครับ
ค่ะก็ปลูกปลูกกันจนมือเหี่ยวกันเลยทีเดียวพร้อมหรือยังคะแฟนคลับและอาม่า
อาม่าวันนี้
อ๋ออันนี้พาอาม่ามาด้วยอา
วันนี้พาอาม่ามาด้วย
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็ปลูกกันเลยดี
ม่า
ปากกันเลย
กว่านะคะ
อ่าแล้วเราคนดีให้
อ้าวมานี่สิเพื่อนอาม่ามาช่วยกันปลูกแล้ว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 มาเลยค่ะ
เร็วเร็วอาเจกอากงเราเจก เป็นไรครับผมคุณ
โถ แบงค์ไม่น่าเลยคุณลิซซี่ไม่น่าเลยเห็นกันอยู่ลัดลัด
กูยังไม่ตาย
เศร้าโศกาอะไรเยี่ยงนี้คะคุณผู้ชมงานเลี้ยงยังต้องมีวันเลิกลาโครงการของบริษัทในเครือหรีเกี่ยวห้วนกรุ๊ปจำกัดของเราก็คงต้องจบสิ้นเพียงเท่านี้สามโครงการของเราเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์และก็มีความสุขจากโครงการของเราไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะคุณลิซซี่
ใช่ครับผม
และโครงการของเราทั้งสามโครงการนี้นะคะจะสำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุนใจดี ให้การสนับสนุนพวกเราค่ะ ขอขอบคุณการบินไทย
รักคุณเท่าฟ้ารักหมาเท่าคุณ
รักมาเท่า คุณขอขอบคุณภัตตาคารจีน
อีหลักทอง
ขอขอบคุณ
ห้างทองเฮียจังฮะ
ของไม่ดีอ่ะทุกเส้น
เน้นอัพทุกเส้น
ขอขอบคุณภัตตาคารอาหารชั้นสูงสูง
เปล่าชน
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาว
ตาเจ้าอาวาสใส่ที่ครับผม
สีชมพูของแท้ต้องเป็นตาเจ้าว่าใส่ที่คาดผมสีชมพู
ต้องสีชมพูเท่านั้น
ขอขอบคุณยาฆ่าหญ้าตาปู่กับโคโยตี้
เพราะไม่มีใครจะฆ่าญาติได้ดีกว่าปู
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา